โอ้ของแขนเลยให้รู้ว่ารัก
<laughs>
รู้ว่ารักมาก
ตอนนี้คุณภรรยามีตัวช่วยแล้วเราได้ช่วยอะไรไหมคะ
ผมช่วยเต็มที่นะฮะถ้าวันไหนเลิกงานแล้วกลับบ้านช้านี่โทรมาแบบบางทีความน่ากลัวคือถ้าโทรไม่เท่าไหร่แต่ถ้าไม่โทรมาเลยอ่ะจะเป็นลมเลย
น่ากลัวกว่า
น่ากลัวกว่า
ทำไมคะมันมีเซนส์ยังไงคะ
โอ้โห คือไม่ได้แค่ต้องไปอุ้มลูกก็ต้องมาง้อเมียด้วยกลับบ้านช้าอะไรเงี้ยบอกไปโกรธเด็กสิเด็กที่ออฟฟิศถ่ายงานนาน
อ๋อ
มีวันหนึ่งผมจำได้ว่า กว่าจะกล่อมลูกได้5 ทุ่มกว่าจะง้อเมียเสร็จเที่ยงคืนตี 4ตื่นไปกองถ่ายต่างจังหวัดแล้วว่าจะตายอ่ะผมไปถึงสระบุรี
นี่คือ นี่คืออะไร
ผมพูดผมก็เล่าให้ฟัง
อ๋
แต่ไม่กล้ามองเขาเลยนะ
อ
ทีมงานบอกว่าวันนี้หน้าตาดูอ่องอ่องอ่องแน่นอนครับ
อ่ะมาเห็นภรรยาได้แบบมีตัวช่วยอย่างบูสเตอร์เป็นไง
สนุกมาก โอ้ยดีมากเลยพิซซ่าดีมากดีมากดีมากเพราะเขามีความสุขผมมีหน้าที่คอยชาร์จให้เขาชาร์จเครื่องให้เขาแล้วก็บอกให้หยิบตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้ก็หยิบให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้ง่ายแล้วก็เสียงเงียบเราก็หลับได้สบาย
อ๋อ เขาไม่ทรมานเหมือนคุณแม่ทั่วไปเราทำการบ้านเยอะไหมว่าเอ้ยเราจะหาอะไรมาให้ภรรยาเราดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมไม่ต้องครับเขา ส่องทั้งฝั่งทั้งวัน
ไม่เครื่องเขาต้องเงียบจริงนะเพราะตอนกลางคืนตื่นมาปั๊มอะไม่ตื่นเลย
ผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องเลย
เธอตั้งใจไม่ตื่น
มันไม่ใช่แบบนั้นที่รัก
<laughs> คือเครื่องมันเงียบจริงๆใช่ไหม
ให้ฉันเดินสะดวกหน่อย
อ๋อ
เป็นไง
ไม่รู้มันเงียบจริงเงียบจริงเงียบจริงแต่ดีจริงนะดีมันเขามีหลายโหมดคือไม่ใช่อะไรเพราะว่าตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลพยาบาลสอนผมก็จำวิธีการกดมาแล้วพอกลับมาบ้านกูเขาจำไม่ได้เขาบอกให้กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้
<laughs> อ่า กูฉันจำไม่ได้ด้วย
เราก็คือใช้
ฉันเป็นคนบอกเธอนะตอนแรก
เราก็คือใช้เป็นไปด้วยเลย
ใช้ก็มาใส่เป้าตัวเองด้วยเลย ใช่ไหมฮะแบบนั้นเลยเรียบร้อย ครับ
เป็นไงบ้างคะน้องอย่างมีตอนนี้เป็นยังไงบ้างกี่เดือน
น่ารักมากครับน่ารักมาก
กี่เดือนแล้ว
กำลังใกล้สองเดือน
ผมยอมรับ อีกประมาณ6 วัน 2 เดือนครับ
นี่ทับด้วย
เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่สามารถเรียกพ่อกลับบ้านได้เร็วที่สุด
ปกติยังไงคะ
ภรรยาก็เรียกกลับไม่ค่อยได้บางที
เราต้องส่งรูปไป
เขาพอจะเลิกงานเขาส่งคลิปมาพี่พอเห็นคลิปปุ๊บเมื่อไหร่จะเลิกกองจะกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรียบเลยก็ คือบางทีเราประชุมงานเสร็จใช่ไหมอยู่ต่างจังหวัดก็จะแบบคุยงานกันต่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องคุย
ไม่คุยเลยเสร็จปุ๊บคุยเองเลยกลับเลยอะไรเงี้ย
มีทะเลาะเรื่องการเลี้ยงลูกกันไหมคะ
ไม่มีผมยอมหมดเลย
อ๋อ
เอาเขาเป็นหลักเลยฮะผมยอมง่ายๆแต่ถ้าลูกนอนกับเขาจะนอนท่าเรียบร้อย
อืม
หรือไม่ก็มีแบบเอามือเหมือนผมมานอนเอามือขึ้นมาข้างบนแต่นอนกับพ่อเนี่ยหัวทิ่มตูดโด่ง ทั้งขำทั้งตดเต็มไปหมดเลย
จะมีท่าแปลกๆเวลานอนกับพ่อไม่รู้ว่าท่าอะไรของเขา
ใช่ใช่ใช่ เขาจะมาแบบแปลกๆ
เป็นเองหรือว่าเขา พยายามจะสอนท่าสวยๆให้เขาแล้วแต่เขาไม่ได้อะ
ลูกเขาไม่ได้จริงๆอ่ะอยู่กับผมแล้วแบบมีวันหนึ่งอ่ะหัวมาปักจักรแล้แล้วขาชี้แล้วก็นอนหัวเราะไปด้วยงงว่าลูกเป็นไรวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลับนะ
แต่ก็เป็นแต่หลับแล้วหลับดีหลับดีใช่
ก็เลยไม่กล้าปลุก
ตอนนี้หน้าเหมือนใครอะคะ
ใช่ เหมือนผมครับ อันนี้ไม่ต้องถาม
รีบเลย
มินิมี่ก๊อปปี้ไทยเอมาเลย
มีการแบบถามแบบคนรอบข้างไหมคะว่าเหมือนใครอะไรเงี้ยไม่ต้องถามเลยเหรอ
ไม่ต้องถามอ่านในคอมเมนต์ก็รู้แล้วครับแบบนี้
DNA อยู่บนหน้าลูกเลย
มันแน่นอนเลย นึกว่าเอาหน้าเป็นแนบเครื่องมาแบบ
โอ้โห
พิมพ์นิยมเลยพิมพ์นิยมเลย
เวอร์มาก
อ่ะมีคางเหมือนแม่กับเวลายิ้มตา
คาง
งอตาสละอีเหมือนแม่
เออเขาได้ยิ้มตาสละอิ
แล้วก็เพศเดียวกับแม่
ภูมิใจไหมภูมิใจไหมคะหน้าลูก
อุ้ยที่สุดเลยภูมิใจมากไม่รู้ว่าหน้าตาเหมือนเราก็น่ารักนะเนี่ย แต่ไปตอนเราหน้าตาไม่ใช่แบบนี้วะ อะไรอย่างเงี้ยฮะ เปรียบเทียบครับเปรียบเทียบแต่แบบผมกับตู่ไม่ค่อยมีรูปตอนเด็กเท่าไหร่อะฮะ
เออ
ใช่แต่ดูเขาตอนนี้แหละแต่งงว่าเหมือนที่ตู่พูดอะ ศัลยกรรมมันถ่ายทอดพันธุกรรมได้ทำไมลูกตาสองชั้นนะ
ไม่ตอนแรกงงมากพอลูกออกมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยเธอศัลยกรรมมันถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะเนี่ยเพราะว่าเหมียวมี่ออกมาตาสองชั้น
เออ
แต่สองคนนี้ที่ตาสองชั้นนี่คือทำทั้งคู่
ทำทั้งคู่นะฮะเราเฉาะมาหมดเลยนะฮะ
แต่เหมียวมี่ออกมาเป็นตาสองชั้นเลย
ใช่
น่าจะข้ามรุ่นไปเหมือนรุ่นพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออน่าจะไปรุ่นแบบรุ่นพ่อแม่เพราะอย่างแม่ผมก็ตาสองชั้นอะไรเงี้ยครับ
ใคร spoil ลูกมากกว่ากัน
เอาจริงๆเขาก็ spoil เหอะ
เออ
ผมอุ้มลูกก็เอ้ย spoil ลูกพอตาเขา
ไม่เขาจะ
ยังไง
เนี่ยจะ spoil เรื่องชอบซื้อของซื้อชุดซื้อของอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะ spoil ลูกเรื่องกิน ลูกร้องเหตุผลเดียวที่ลูกร้องคือหิวหิวแน่ๆหิวแน่ๆเธอดู
หิว
เธอ
เหมือนพ่อแน่นอน
เธอดูเพิดหรือยังเขาท้องอืดหรือเปล่าเขาแบบ
เช็คแล้ว เช็คแล้วเช็คแล้ว
ห่อตัวแน่นไปหรือเปล่าหิวเขาหิวเขาหิวหิวจะหิวตลอดเวลาไม่ได้
แล้วผมชอบมากเลยเวลาแบบคือเวลาเขาปั๊มใช่ไหมเขาก็ให้กินเต้าหนึ่งแล้วก็ปั๊มไปด้วยแบบแล้วก็เก็บนมอย่างเงี้ยพอบางทีลูกแบบเริ่มดื้อเริ่มอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นคนแบบใส่ cup feed ให้เขานมที่แม่ปั๊มมาให้เขาแล้วถึงเวลาแบบนี้เขาร้องโวยวายมากๆอ่ะพอเขาเริ่มอิ่มปุ๊บเขาจะยิ้มน้ำนมจะไหลจากข้างๆปากแล้วมันยังเหลือเสียดายไงกินไปให้หมด กินไปให้หมดเติมไปให้หมดก็นั่งยิ้ม
ใช่ต้องบอกเขานั่นก่อนฉันจะเอาออกมาได้เธอต้องให้กินให้หมด
ใช่ แล้วบางทีอ่ะเด็กเนี่ยมือเขาขยับเขาไปตกนมหกปุ๊บเขาดุทั้งผมทั้งลูกเขาบอกว่าไงเหมียวหมี่โดนทั้งคู่เลยเห็นไหมอย่าซ่าสิลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็โดนไปด้วยกันสนุกดีฮะเลี้ยงลูกเปิด
อืม
คุณแม่สาย
ประสบการณ์
ไม่อยากให้นมหก
ไม่อยากให้นมหก ไม่อยากให้นมหก
ตอนนี้แบบมีการแบ่งเวลาไหมคะก็เลี้ยงช่วงไหนคุณตู่เอ้ยคุณพี่วินมารับกะกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ย
แบ่งค่ะ
แบ่งเวลาคือเราจะมีพี่เลี้ยงนะครับเพราะว่าวินทำงานเยอะ
อืม
แล้วก็ตัวกลัวตู่เครียดด้วยตู่ก็ทำงานเหมือนกันก็อย่างหลักๆก็คือตอนตั้งแต่6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเนี่ย
อยู่กับเรา
พี่เลี้ยงเขาจะมาอยู่กับเราแล้วหลังเที่ยงคืนจนเช้าพี่เลี้ยงเขาจะมาดูต่อให้ใช่ไหมฮะก็6 โมงเย็นวินต้องรีบกลับบ้านให้ทันถ้าไม่ทันอ่ะตู่ก็จะให้นมมันนอนไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาวินกลับมาวินจะเช็คเพิดเสร็จแล้ว3 ทุ่มก็ช่วยตู่ดูพอตู่ให้นมเสร็จมันก็จะเอามาอยู่กับวินต่อประคองยาวๆไปอะไรเงี้ย
แล้วเราก็นอน อะไรอย่างเงี้ย
บางทีเขาหนีไปดูคอนเสิร์ตบ้างอะไรก็ เข้าใจ
แต่ก็ถือว่าให้เขาได้แบบ
พอ
relax
ไม่ใช่คือต่อมเวลาเรามีความสุขอะไอต่อมที่มันหลั่งสารบางอย่างมันอยู่ใกล้ต่อมน้ำนมมันจะทำให้น้ำนมมันไหลออกมาเยอะ
ใช่ ครับ ไม่คือมันดีมากครับผมแค่มีความสุขแต่ผมเครียดมากกลัวเอาลูกไม่อยู่
ได้โทรเช็คสักพักหนึ่งเป็นไงเธอไม่ได้แค่นี้ก่อนนะแค่นี้ลูกร้องลูกร้อง
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนเปลี่ยนห้องมีแค่นั้นเปลี่ยน6 7 8 9มุมเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แต่ไว้ใจได้ไหมคะลูกอยู่กับพี่บินแบบโดยที่
โอ้ต้องผมเป็นพ่อนะครับต้องไว้ใจสิครับ
ไม่หมายถึงว่าความแม่เขาอาจจะคล่องกว่าอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ ผมก็ได้อยู่นะ
อ่า
ผมก็ได้อยู่
เขาก็ได้อยู่ค่ะเขาก็ได้อยู่
ป้อนนมลูกก็เก่งเปลี่ยนเพิดก็ดีอาบน้ำได้
อาบน้ำได้
อาบน้ำได้
ชิมครับอร่อย
อ่าชิมยังไงคะ
อร่อย ชิมตอนหกไม่ใช่จากเต้าครับ อันนั้นไม่ได้ไม่กล้าแย่งลูกเดี๋ยวเราตบกระบาล อันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ได้ฮะอันนั้นไม่ได้
ประมาณหนึ่ง
หมายถึงว่าปั๊มเสร็จแล้วก็ขอชิมเลยเหรอ
บางทีมันหยด
ใช่แรกแรก
ผมก็แอบป้ายชิมดู
อ๋อ
อย่าทำนมหกสิจ๊ะอะไรเงี้ยเสียดายอย่างนั้นนะฮะ
อ่า มีหนึ่งแล้วจะมีอยากจะมีสองไหมคะ
คิดอยู่
เบอร์สอง
คิดอยู่ผมอยากมีนะคือตอนแรกคุยกับตู่เห็นเขาทรมานเขาเจ็บแผลเขาเป็นลมเลยผมแบบ คนเดียวก็พอละมั้งแล้วอายุเราเริ่มเยอะมากก็ด้วยโกวิ่งกับลูกไม่ไหวแต่พอเห็นปุ๊บมิวมีหนูทำไมโตเร็วจังอะลูกยังไม่2 เดือนเขายืดแบบยาวมาแบบแล้วหน้าเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยแบบ
อืม
ตายแล้ว moment นี้แล้วพี่มิกก็บอกผมแต่วันแรกที่ลูกออกมาให้วินหอมแก้มลูกทุกวันนะโหผมฉกเป็นงูเลยอะฉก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 ผมเลยรู้สึกว่าถ้าโตเร็วขนาดนี้เนี่ยจะไหวปะวะต้องมีคนหนึ่งไหมอะ spare อะไรอย่างเงี้ย
spare ลูกเป็น spare
แปร
ไม่แบบความสุขอยู่กับเรานานๆหน่อยแต่
อืม
ผมอยากได้ลูกสาวอีกผมชอบแต่เด็กผู้หญิงเดียวเลย
ถามถึงวันนั้นที่มีคน
ห่วง
อะไรนะฮะ
บอกว่าเราทิ้งลูกภรรยาวันที่งูเข้าบ้าน
อ๋อ วันนั้นผมจัดการแล้วงูมันหนีไปไหนไม่รู้
ยังไงครับพี่ตู่
ผมแค่ไปซื้อเกม เขาก็ตีซะใหญ่เลย
ซื้อนานมาก
ก็กว่าจะไปถึงนะที่รัก
โลกต้องรู้ว่าเธอไปซื้อเกม
ก็นั่นแหละของออกใหม่ของมันต้องมีอ่ะก็ไปอยู่แต่ก็เรียกยามที่บ้านมาเอ้ยเรียกพนักยามที่หมู่บ้านมาแต่ผมอ่ะตั้งแต่บ้านเก่าตัวมันก็ไม่เคยมีหลุดเข้ามาผมก็ไปจับเองแล้วผมก็เลยซื้อไม้จับไว้2 อัน คราวนี้ standby ที่บ้านพร้อม2ไม้เลย
มันเริ่มเราเริ่มน่ากลัวกันไหมคะเพราะเรามีลูกเล็กในบ้าน
ไม่ครับเพราะว่าผมอยู่ในบ้านมิดชิดหมดเลย
อ๋อ
ส่วนสวนเนี่ยทุกเช้าจะมีคนสวนเนี่ยเขาคอยมาดูให้แต่หมู่บ้านเรามันอยู่ตรงบางนามันมีธรรมชาติเยอะผมว่ามันไม่แปลกที่จะมีสัตว์เข้ามาบางทีตะกรวดก็มาวิ่งเข้ามา
มันตัวใหญ่มันเห็นได้นะนั่น
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่แต่ผมก็ขำเขาบอกว่างูอ่ะจะมากินคางคกแล้ววันนั้นเปิดกล่องไปคางคกเขากำลังขี่กันอยู่ผมแบบ
เอ้ย
ยังไงเนี่ยยังไงวะไปขัดความสุขหรือเปล่าแต่บอกว่าขออัญเชิญเขาออกนอกบ้านไปก่อนเดี๋ยวงูเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบนั้นไปแต่ว่า ก็ดีโดยมากไม่ค่อยมีอะไรแต่มีวันหนึ่ง ที่หมู่บ้านเขาเดินมาบอกว่าดูดีๆนะเพราะเขาเจอตัวแม่มันอะ เลื้อยเข้ามาในบ้านแต่เขาบอกว่ามันเป็นงูเห่าไอ้เราก็ไม่รู้เห่าไม่เห่าจริงแต่พอไปย้อนดูเทปอาจจะเป็นเวลาที่มันสั้นผมก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแต่ก็มีคนสวนเข้ามาดูทุกวันแล้วตอนนี้ต้นไม้พอมันเนื่องจากหน้าฝนใช่ไหมฮะไอ้ไม้ดอกบางต้นเขาก็
อืม
เสื่อมไปเสียชีวิตไปแล้วก็เอาออกมันก็จะมองเห็นง่ายขึ้นคราวนี้จะมองเห็นเป็นแนวเลยว่ามีหรือไม่มีอะไรเงี้ยก็ปลอดภัยครับไม่มีปัญหาอะไร
ก็ให้คนสวนดูเช็คให้ทุกวัน
ใช่ใช่ใช่
หัวอกแม่ตอนนั้น
ตอนนั้นเราอยู่บนห้อง
อยู่บนห้อง
อยู่บนห้อง
ผมก็ต้องถามพี่เลี้ยงดีกว่าครับ
แต่พี่เลี้ยงอะเจอพี่เลี้ยง
ใช่
เอา baby มาอยู่กับเราแล้วเขาก็ลงไปกินข้าวแล้วเขาก็เหมือนเห็นอะไรแบบ
ใช่
ผ่านตาแวบๆอ่ะ
จริง
แล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบแล้วเผอิญมีเด็กอีกคนนึงซึ่งเขารู้ว่างูแน่นอนเขาบอกอย่างเงี้ยงูก็เลย
มีพิษด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ไปเปิดหาเจอจริงๆก็เลยเรื่องเรียกยามในหมู่บ้านมาจับ
เหมือนพี่เลี้ยงเขากลัวคางคก เขามองไปทำไมหางมันใหญ่จังวะมองไปตรงนู้นก็เลยอ้าวไม่ใช่แล้วนี่
เออ
มันเป็นผิดตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีคนถามบ้านเลขที่เยอะไหมคะ
มีเยอะแต่
เยอะเยอะเยอะ
ขอโทษนะครับถูกกินเรียบผมก็โดน ไม่ได้รับประทานหรอกครับ เลขรถเลขอะไรไม่เคยได้สักทีหนึ่งเลย
ทำไมต้อง
ผมตีไม่เป็นอ่ะ
ทำไมต้องขึ้น
อัดอันเหรอ
เออ
ขึ้นทำไม
โดนไปเยอะเหรอ
หมดเยอะมากกว่าจะถูกเขาแต่ละใบนี่หมดไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่มันมีความสุขครับเพราะผมมองไปในเพื่อนผมทั้งนั้นเลยโดนทุก
อ่า
<laughs>
คนแหละครับไม่มีใครรอดหรอก
ตอนนี้วางแผนน้องยังไงบ้างอนาคตน้องแบบหาโรงเรียนหรือยังหรืออะไรถึงขั้นนี้ไหมคะ
ตอนนี้เริ่มดูโรงเรียนเนาะ
ผมเริ่มดูแล้วครับแล้วโชคดีตรง
น้อง2 เดือน
2 เดือนเพราะว่าผมคิดแล้วว่าผมเห็นหลายๆคนอ่ะเวลาเขามีบ้านอยู่ไกลอ่ะซึ่งมันแล้วแต่ความคิดนะถือว่า
อืมอืมอืม
ผมทำบ้านหลังแรกและหลังแรกในชีวิตทำสวนทำสระว่ายน้ำไว้ให้น้องอยากให้น้องได้ใช้ facility เต็มที่ไม่อยากให้มันไกลมากๆ
คือไม่อยากให้เขาแบบออกจากบ้านตั้งแต่มืดแล้วก็กลับมามืดอย่างเงี้ย
อืม ใช่แล้ววันนี้มันมีโรงเรียนใหม่ international เป็นแบบสูตรแบบอังกฤษเนาะใช่ไหมเขาจะมาเปิดใกล้บ้านมากเลยกล่าวว่าที่รัก
เออ เอาใกล้บ้านหลักๆคือเราเลือก
เอาตรงนี้แหละ เอา
เล็งเลย
ใกล้บ้าน
ใกล้บ้านเลยเล็งเลยเอาใกล้บ้านเลย
จองยังคะ
เขาบอกเปิด26ครับเปิด26ครับ
อ๋อ
ใช่
ผมไปช่วยเดี๋ยวผมใส่หมวกไปช่วยลงเสาเข็มเลย
ปีหน้าปีหน้า อ๋อเราจะเป็นรุ่นแรกของโรงเรียน
แน่นอนครับแน่นอนบุกเบิกเลย
ใช่ คิดไว้นะคะแต่ว่าแถวบางนาก็โรงเรียนเยอะเดี๋ยวเราก็คงต้องไป
กะเลยแบบนั้น ใช่ครับ
visit แต่ละโรงเรียนก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนรักผมเขาอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็มีลูกเหมือนกันแล้วก็ลูกเขาโตกว่านัดกันไว้ว่าเดี๋ยวอุ้มไปด้วยกันจะได้ฝากกันไปฝากกันกลับได้อะไรเงี้ย
นัดกันไว้ว่าไปโรงเรียนเดียวกัน อ่า
ถามพี่ถามพี่ตู่เรื่องพี่เลี้ยงหน่อยค่ะตอนนั้นเห็นกังวลเรื่องแบบการหาพี่เลี้ยงก็คือตอนนี้เราได้แบบ
ผูกปิ่นโตกันไป ครับ
ถูกใจ
คนที่แบบ
ได้พี่เลี้ยงแล้วอะค่ะคือ
ถูกใจครับ
ค่อนข้างถูกใจถือว่าเราโชคดีมากก็คือหลักๆคือเรื่องความสะอาดแหละที่เรากังวลเนาะซึ่งเขาค่อนข้างแบบคือดูแลน้องดีมากแล้วก็สะอาดดั่งใจเรา
อืม แล้วก็อย่างหนึ่งคือ
แต่ว่าเรื่องไลฟ์สไตล์ก็ต้องมีการปรับ
ก็มีการปรับนะครับผมว่า
กันอยู่แล้วว่าแบบ
มันเป็นธรรมดา
กับ เรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็คือโอเค
เพราะเราสองคนเป็นคนที่ค่อนข้างจะละเอียดเวลาในทุกๆอย่างเนี้ยแต่พี่เลี้ยงเขาจะชิวๆนิดนึงแต่ว่าแต่ข้อดีเขาเยอะมากคือ ลูกผมร้องให้ตายอ่ะส่งหาเขาแป๊บเดียวเงียบเลย แล้วมีวันหนึ่งผมขำมากเลย
เอาอยู่
วันนั้นวันที่ตู่ไปดูคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยอ่ะ แล้วแบบ
ดูละครเวทีหรือคอนเสิร์ต
เออละครเวทีเอ้ยไม่ไม่ไปเธอไปดูวันนั้นไปดูคอนเสิร์ต เสร็จแล้วผมอ่ะก็กลับมาจากจังหวัดผมก็อุ้มลูก พี่เลี้ยงเขาก็เอามาส่งให้ผมแล้วเขานอนบนหน้าอกพี่เลี้ยงอ่ะอกผู้หญิงก็นุ่มเนาะนุ่มเสร็จพอมาถึงอกพ่อมันเป็นกล้ามไงผมก็กะโอ้ยรีบนอนบนเตียงเลยเอาผ้าปูแล้วลูกมาลงโอ้ยกอดเสร็จปุ๊บเข้าหัวหม่อง
จ้า
ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกแล้วมองนมมันเป็นแผ่นวะแล้วเคาะก๊อกก๊อกคราวนี้ร้องจากแล้วไม่หยุดเลย เขาชอบอะไรอุ่นๆ soft ๆอย่างเงี้ยก็ส่งกลับไปหาพี่เลี้ยงแล้วก็เงียบเลย พ่อก็เลยนั่งน้ำตาซึมแบบลูกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ติดพี่เลี้ยงพ่อบอก
ก็แต่คือเขาพอห่างไป2 วันด้วยไงฮะพอเขาไม่เจอหน้าก็เป็นแบบ
อ่าใช่ห่างเขาไปทำงานต่างจังหวัด2 วันพอกลับมาแล้ว
ครับ
เขาไม่คุ้นอ่ะ
ตอนนี้ถ้า
ใจแป้วเลยไหมตอนนั้น
มันก็ไม่แป้วรู้ว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาเพราะนมอยู่ในมือผม สุดท้ายพ่อก็ฟีดให้อยู่ดีกินสิลูกมองหน้าพ่อไว้
อ๋อแต่ก็ยังเต็มที่กับงานกันอยู่ใช่ไหม
กลับมาอยู่จุดเดิม เต็มที่ครับเต็มที่ก็ตอนนี้ก็หลักๆก็เที่ยวฟินกินฉ่ำของไทยรัฐก็ออกจากจังหวัดเยอะมากแต่พอเลิกเสร็จปุ๊บก็รีบกลับมาเลี้ยงลูกเลยครับ
เยอะมาก
บางทีก็ บางทีก็ ออกจากบ้านตี 4กลับมาถึงบ้าน4 ทุ่มอะไรเงี้ยก็ต้องมาเลี้ยงลูกก่อนแบบนั้น
มีลูกสาวนี่มาช่วยเติมเต็มความสุขให้
ที่สุดในชีวิตผมเลย
โอ้
ที่สุดเลยผมไม่เคยคิดว่าการมีลูกมันจะดีขนาดนี้สำหรับผมผมรู้สึกว่าตอนที่ตู่ท้องเดือนแรกถือว่า ชีวิตเราจะเปลี่ยนเยอะขนาดไหนนะแต่พอมีวันนี้เนี่ยโอ้โหลูกเอ้ยเอาไปทุกอย่างเลยลูกเอาไปได้หมดเลยอะไรเงี้ยมีความสุขมาก เสร็จเลยเสร็จเลยทุกอย่างของเขาหมดเลยของเล่นทุกชิ้นของพ่อเป็นของลูกหมดเลย
ลูกอยากได้หรือเปล่า
ลูกอยากได้สิ
มีนานแล้วอะค่ะพี่
รู้งี้มีนานแล้ว
รู้อย่างนี้มีนาน
ลูกนี้ ผมก็เพิ่งพร้อมนี่แหละฮะแต่พยายาม4 ปีแล้วไงฮะกว่าจะได้เข้ามาพัฒนาบำรุงตัวเองสุดฤทธิ์อยู่
เออ
ถามพี่ตู่เรื่องงานค่ะเรื่องผู้จัด
งานละคร
เนี่ยทำไหมคะตอนนี้ก็มาเป็นเบบีเลี้ยงเบบี
ตอนนี้ของงานละครน่าจะพักก่อนเพราะมาทำงานในส่วนของบริหารของช่องด้วยอะค่ะตู่ดูการตลาดแล้วก็เรื่องงานขายของช่องด้วยก็อาจจะพักก่อนแต่ว่าไม่ได้เลิกไปเลยนะคะยังไงก็ต้องกลับมาทำแต่ตอนนี้ตู่ก็ทำละครแนวตั้งอยู่ในออนไลน์ของช่อง3อยู่ค่ะ
อืม ใช่ครับ
ละครสั้นตึกเตยใช่
อืม
เหมือนวิกฤตตอนนี้มันทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนให้เพื่อคงความอยู่รอด
ทำแล้ว
หรือว่าเราไม่สะดวกเพราะว่าเราต้องทำหลายอย่าง
จริงๆ หนึ่งก็คือไม่อาจจะแบบไม่สะดวกด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็คือลาคลอดอยู่ด้วยค่ะก็เลยต้องแล้วพอดีเมื่อตะวันลับฟ้าจบพอดีก็เลยตอนนั้นก็คือ plan จะมีน้องก็เลยหยุดตัวเองแต่ตอนนั้นเป็นการ plan แล้วก็ตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้มี plan ที่จะทำเรื่องใหม่เพราะว่าอย่างที่บอกต้องมาบริหารช่องก่อนแต่ว่าก็คิดถึงงานละครนะก็เลยมาทำละครสั้นตึกเตยนั่นแหละเป็นละครแนวตั้งดีค่ะ
ใช่
ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนนะคะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนด้วยค่ะ
สนับสนุนครับ
การทำงานมันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะจากละครเป็นแบบมาเป็นอะไรละครแนวตั้งเป็นแพลตฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย
แพลตฟอร์มออนไลน์
สำหรับคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะแต่ด้วยเราทำงานแบบทีวีด้วยเนาะแล้วเราก็เป็น influ ด้วยอ่ะมัน เลยเหมือนเป็นเรื่องไม่ยากอ่ะ
ก็เอาสองอย่างมารวมกัน
ใช
ให้มันกระชับขึ้นเนื้อหาชัดเจนลูกค้าเข้าตรงโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะอะไรแบบนี้มันก็จะรู้กำหนดได้อะไรเงี้ยครับ
่ อืม เพราะว่าเราก็ทำมาโอ้เราทำเพจมากี่ปีแล้ว
8 ปีแล้ว
เออนานแล้วเราก็เลยรู้สึกค่อนข้างคุ้นเคยกับโลกออนไลน์มาก
8 ปีแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ๆค่ะ ขอบคุณค่
ทำไมถึงตั้ง
ขอบคุณมาก
ะ
ชื่อว่า
ๆพ่อชอบกินบะหมี่แม่ชอบแมว เหมียวหมี่
อ๋อแล้วถ้าคนที่สองอะค่ะ
แต่
ยังนึกไม่ออกเลยครับ
เนี่ยคิดยากเลย มีแต่คนถามว่าแบบว่า เอ้ย เนี่ย ถ้าเกิดชื่อลูก คือมีคนชอบชื่อลูกเราเยอะเนอะบอกว่าเราตั้งอย่างนี้แล้ว แล้วอีกคนนึงจะชื่ออะไรบอกนั่นน่ะสิ อีกคนนึงจะชื่ออะไร
ลำบากใจเลยเนี่ย
ชื่อจริงอะค่ะชื่อ
ชื่อจริง อ่ะเดี๋ยวบอก เอ้ยเรายังไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะ
บอกเลยบอกเลยเอาบอกที่เลยแล้วกันไหนๆก็มาแล้วเอาบอกเลย
จริงน้องว่า
ชื่อจริงชื่อมนลีนาค่ะ
มนลีนาครับผวนครับ
ความ
มา
ผวน
มารินนท์
มาลีนนท์
มาลีนนท์ ใช่ครับเพราะว่าตอนที่คุยกันน่ะผมรู้สึกว่า ตระกูลเขาเป็นตระกูลที่ผมเคารพมากผมรู้สึกว่าลูกเรานี่อยู่ในตระกูลนี้มันยิ่งใหญ่มากผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมถ้าแบบอยากให้ลูกใช้นามสกุลมาลีนนท์เพราะผมไม่ยึดถือของผมเลยบอกว่าผมมันธรรมดา
คือน้องชื่อมลีนามารีนนท์
ไม่ใช่ครับชื่อไม่ใช่ครับ
ไม่อะ ชื่อมนลีนานะ
ก็เลยชื่อมลีนาแล้วก็ทวีผลเพราะว่าตู่เขาบอกว่าอยากให้ลูกเนี่ยนามสกุลผมด้วยก็เลยชื่อน้องคือมลีนาครับมลีนาทวีผล
คืออยากให้เขา
รอเรือหรือรอลิงอะคะหรือว่ารอลิงเลย
นึก ว่าใช้นามสกุลคุณแม่
ลอลิงเลยค่ะ
ครับ
ก็คือใช่ก็คือ
อ๋อ สะกดมอม้าลอลิงลอลิงสระ
ลอลิงลอลิง
ไม่
อี
ไม่ค่ะมนม
มอม้านอหนูต่อเต่ากะลัน
ม้านอหนูตอเต่ามนที่แปลว่าใจอะค่ะ
เวทมนต์
แล้วก็ลีนาใช่
ครับเป็นแบบนั้น แปลว่า
แปลว่าใจที่มั่นคงค่ะใจที่จงรักแต่ถ้าเกิดเป็นทางละตินอะจะแปลว่าผู้หญิงที่พราวเสน่ห์เราต้องมน
สะกดพ่อทุกวันเลย
มีความหมายด้วย
มีความหมายด้วย
และบวกเลขดีด้วยนะครับ
ใช่ บวกเลขมาแล้วก็คือเลขดีมาก
ไอเดียเมียผมครับ เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
คือได้ผวนก่อนแล้วค่อยไปหาความหมายหรือว่าหาแล้วมันมีคำนี้พอดี
หรือได้ชื่อมา
ผวนก่อนครับ
คือผวนก่อน
ผวนก่อนคุยกันเล่นๆไงมาลีโนก็เลยคุยว่าไอ้แบบ
แล้ว ก็ คืออยากให้มีทั้งนามสกุลเขานามสกุลเราอยู่ในชื่อเขาจะทำยังไงดีแล้วพอผวนเอ้ยมันก็ได้แล้วก็เลยไปหาว่ามันมีความหมายไหมเพราะชื่อมันควรต้องมีความหมายแล้วเผอิญมันมีความหมายพอดี
ก็ แล้วความพีคคือพอไปดูวันเกิดแล้วอะเขาต้องเกิดวันอาทิตย์เท่านั้น ก็เลยต้องแบบตอนแรกไปดูกับมีคนเขาบอกเฮ้ยวันนี้ชื่อใช้ชื่อนี้ไม่ได้กลายเป็นว่า
อืม คือเลิกอะค่ะมันมีวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์แต่ถ้าวันศุกร์อะจะใช้ชื่อมนลีนาไม่ได้เพราะว่าลอลิงไม่ได้สำหรับคนเกิดวันศุกร์
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยจะต้อง
เป็นเหมาะ
เกิดวันอาทิตย์
สุดท้ายไปหาพระอาจารย์สมชายวัดปริวาสท่านก็บอกว่า
อืม
วันอาทิตย์เลยลูกได้แน่นอน
วันอาทิตย์ได้
ก็เลยแบบนี้เลย
เด็กหญิงมลีนา
วาสนาเหมียวมี่เนาะ
ครับ
ได้เป๊ะทุกอย่างเลยอะ
ครับ happy ครับ
ให้ถึงบอกว่า
วาสนามากนะลูกเอ้ย
อย่าลืมพ่อ
อย่าลืมพ่อนะ ใช้คำเห็นภาพเลยเดี๋ยวพ่อจะกอดชายกระโปรงหนูไปนะลูก
ถ้าเป็นผู้ชายสวมผ้าเหลือง
ไม่ใช่ โอ้ยน้ำตาซึมเลยเดี๋ยวพ่อจะจับเพิดหนูไปนะลูก กระตุกไว้แน่นๆเลย
โอเคขอบคุณ
happy มากขอบคุณมากๆครับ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 
ขอบคุณค่ะ
ได้ประเด็นสุดท้ายด้วยค่ะ